โอ้ย มันบ่ได้โพด
ผักขะแยงสำเร็จแล้ว อันนี้ปลูกแบบบ่อเปล่า บ่อดินแบบขุดซื่อๆ อันนี้แบบมีผ้ายางฮอง 2 อาทิตย์ จากคลิปเก่าเด้อครับ อันนี้ โอ้ แตกขายไปแล้วสองรอบ นั่นบ่อดินบ่ทันขึ้นปานใด แต่ว่าบ่อแบบนี้เด้อครับ โอ้ย ดีแฮง บ่อพลาสติก <laughs> บ่ได้ใส่ขี้ฝุ่น บ่ได้ใส่ปุ๋ย เอาน้ำจากบ่อบักหอยเด้อครับ บ่อหอยสีทองไหลลงมา น้ำขี้บักหอย ใบใหญ่ใบกว้าง ผักขะแยงนานะครับ นี่ แตกแล้ว ใครอยากเบิ่งวิธีปลูกไปเบิ่งคลิปเก่าเลยครับ ก่อนหน้านี้
กำลังขายเป็นเงินมาย้อนกัน ได้ค่าแพคืนแล้ว
ได้ค่าแพคืนแล้ว ลงทุนไป
250
เท่าไหร่กันนะ
250
250 ได้คืนมาแล้ว ต่อไปก็
ยังแต่กำไร
กำไร ขายทุกอาทิตย์ครับ ไปตลาด ยอดละบาท 2 ยอดบาทก็ว่าไป
แล้วก็ถือกัน
พี่น้องก็กินฟรี ใครมีหน่อไม้อยากแกงก็เก็บไปแกง บ่อดินนี่น้ำมันบกแล้ว มันบ่ค่อยขึ้นนะครับ มันเป็นแบบใบน้อยๆ แต่ว่านี่น้ำมันสิบ่บกเลย บ่อพลาสติก บ่อผ้าดำ แล้วก็เอาขี้ดินลงถมไว้นะครับ ผ้าดำก็สิบ่เปื่อย ฮากย่างมากินได้ ก็งามนะครับ โอ้ ดีดีดี อัปเดตส่ำนี้ครับ คลิปนี้บ่ยาว 2 นาที